สงกรานต์เมื่อ 4 ปีก่อน โอ๊ย พี่ อย่าค่ะ อย่าปะแป้ง อ้าย พี่ เดี๋ยว เดี๋ยว พี่อย่าแย่งกันค่ะ เดี๋ยวน้องให้ปะแป้งทุกคน อ้าย พี่ โอ๊ย พี่อย่าย้ำสิคะ โอ๊ย พี่อย่า โอ๊ย น้อง อุ้ย ติดเล็ดแล้วค่ะ ของพี่ด้วย <laughs> อุ้ย ติดเล็ดก็ เอ้ย พี่ เดี๋ยวตาพี่บ่าว เดี๋ยว อย่าดึงเสื้อตาพี่ ปะแป้งอย่างเดียวพอ ไอ้ อย่าดึงเสื้อตาพี่บ่าว อ๋อ ปะ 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 พี่ก็อย่านวด <laughs> โอ้ ค่ะ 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 ได้ เอ้ย ย่ำเล็ดก้อยก่อน ส่วนสงกรานต์ปีนี้ นั่งสมาธิ ไหว้พระ อิติปิโส ภะคะวา อยู่ที่บ้าน ใจหาย ใจคว่ำอีปุ้ยเออ เซ็งชาติ ไม่รู้อีหมดต่อใดอีโควิดอีผีนี่เออ ตั้งกี่ปีมาแล้วมึงแลนี่ ถ้ามันสมัยแต่แรกกันนะ ขับรถเว้นๆ เข้าไปในฝูงชายนะ เออ ให้บ่าวๆ ได้ปะแป้งให้ ผลัดกันหยำ ผลัดกันแควก หยำให้ติดเล็ดมันกัน ให้หลุดกันเลย ตึงเทียมอยู่ เออ นั่งเฝ้าบ้าน นั่งเฝ้าตูเริน ไม่ได้ไปไหน หายใจก็ติดแมสแล้วว่างนี้เออ ปีหน้าไม่รู้อีหมดไหมนะ นี่เขาให้เล่นสงกรานต์ย้อนหลังไม่ได้เออ โอ้ ชาติเซ็ง ปีนี้แม่ถ้าเป็นปีที่ 3 เลยอีปุ้ยเออ ที่ไม่ได้ออกไปไหนเลย ไม่มีเลยนี่ที่บ่าวๆ อีเที่ยวสาดน้ำกันนะ ไม่เห็นเลย ยังไงเนี่ย แต่อะไรกูว่าเช้าวันเลย เด็กสองคน กูบอกว่าอย่าสาด อย่าสาด โอ้ กูซื้อผ้าถุงใหม่มาเปียกสาด อันเลย เบื่อ พอเห็นเด็กตึงอยากเห็นบ่าวๆ โล แต่แรกนะอีปุ้ยนะ หมายความว่าตรงไหนบ่าวๆ ยังเราขับรถเข้ากันไปเลย โอ้ รถเครื่องคันหนึ่งก็ทำไม้ซ้อนสอง กูซ้อนห้าคนโลหน้าสงกรานต์ <laughs> รู้ไหม แคนกับข้าวไปแล้ว นึกถึงตอนนั้นหนุกนะอีปุ้ยนะ ที่เราซ้อนรถไปพร้อมๆ กันนั้น โอ้ ไปกันเจ็ดแปดคัน เข้าไปตรงนั้นนี่ หล่อๆ เพนนะ สวมเฉยๆ กัน อุ้ย กล้ามเป็นมัดๆ พอได้ผัวแล้วกับเราเหมือนเลย ไม่ใช่ได้ไปไหนแล้ว ยกแต่ชั้นเข้าแต่วัด แลแต่พระนี่ว่างนี่ เออ นี่เขาอีก่อเจดีย์ทรายนี่ต่อเช้าที่วัดเหลืองแก้งเออ กูว่าอีไปหาเจดีย์ทรายปักสักกอง แล้วติดยอดเจดีย์เออ เนี่ยกูนับตังค์ไว้แล้ว ไม่ได้สักใบเทีย มึงก็ปักเป็นใบเป็น ของกูนับได้ในกล่อง ได้ 18 บาทเลยมึงเนี่ย เวทนานัดปีนี้